ด้านความความงามนะครับรวมไปถึงการนวดตัวนะครับสปานะครับท่านใดสนใจก็สามารถใช้บริการได้นะครับที่วิทยาลัยการแพทย์แผนไทยนะครับในส่วนของวิทยาลัยการแพทย์แผนไทยนี้นะครับจะอยู่ในส่วนของศูนย์รังสิตนะครับที่เมืองเอกนั่นเองนะครับ จะมีส่วนของคณะเทคโนโลยีการเกษตรและก็วิทยาลัยการแพทย์แผนไทยที่อยู่ในส่วนของศูนย์รังสิตตรงนั้นนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการ บรรยายนะครับในส่วนของหัวข้อหลักเกณฑ์วิธีการคัดเลือกนักศึกษาโควต้าและการรับสมัครนักเรียนนักศึกษาเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับโดยท่านรองอธิการบดีด้านวิชาการนะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปานเพชรชินินทร์นะครับท่านจะให้เกียรติบรรยายในส่วนของรายละเอียดต่างๆที่ทุกท่านจะได้รับทราบนะครับหลักเกณฑ์ต่างๆของการรับสมัครนักศึกษาในแต่ละรูปแบบในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับขอสวัสดีท่านผู้บริหาร โรงเรียนแล้วก็ครูอาจารย์และนักศึกษาทุกคนนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีที่ท่านให้เกียรติกับมหาวิทยาลัยของเรา มากันค่อนข้างจะเยอะมากให้ความต้อนรับเราอย่างอบอุ่นนะครับวันนี้เท่าที่เช็คมีประมาณสองร้อยโรงเรียนนะครับเช็คเมื่อวานตอนเย็นนะฮะสองร้อยโรงเรียนแล้วก็ มีผู้เข้าร่วมประมาณสามร้อยท่านนะครับ ก่อนอื่นผมคงอยากจะขอแนะนำเอกสารนิดหนึ่งระหว่างที่ผม กำลัง เดี๋ยวนะขออนุญาตนิดหนึ่งพอดีเขาเพิ่งส่งเมลมาให้เมื่อกี้นะครับก็เลยขอ ครับระหว่างคอยดาวน์โหลดนิดหนึ่งนี้ขออนุญาตดูเอกสารนิดหนึ่งนะครับเอกสารแผ่นแรกเป็นหมายกำหนดการนะครับที่ท่านอยู่ในมือท่านเห็นว่าตรงเวลาเป๊ะๆเลยนะครับ เก้าโมงสี่สิบห้า จบวิดีทัศน์นะครับ เดี๋ยวช่วงของผมนี้จะ เก้าโมงสี่สิบห้า ถึง สิบเอ็ด นะครับแต่จริงๆแล้วผมจะล่นเวลาให้สั้นลงนิดหนึ่งนะครับผมจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จนะครับในการประกอบอาชีพมาคุยกับท่านท่านอาจจะได้ซักถามอะไรเขาได้นะครับเพราะฉะนั้นของผมเองก็อาจจะไปเลิกประมาณ สิบสี่สิบห้า โดยประมาณ นะครับเอกสารที่สองนะครับท่านขอดูหมายเลขเอกสารนะครับ หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับหนึ่ง ที่เป็นแนวนอนนะครับ เรามีทั้งหมดประมาณแปดสิบเจ็ดสาขารายวิชา ในระดับปริญญาตรีนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มีหลักสูตรทั้งหมดประมาณร้อยกว่าหลักสูตรตั้งแต่ระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอกวันนี้เราคุยกันในระดับปริญญาตรีนะครับ แผ่นนอนนี้จะเป็นหลักสูตรสี่ปี นะครับหลักสูตรสี่ปี นะครับที่รับนักศึกษาปวช และก็เด็กมัธยมหก นะครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนท่านใดนะครับ อยากจะได้สาขาอะไรนะครับช่วยติ๊กให้นิดหนึ่ง นะครับ ขอติ๊กตามความต้องการจริงๆนะครับอย่าติ๊กมันหมดแปดสิบเจ็ดเลยผมให้ไม่ได้อยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นขอติ๊กตามความจำเป็นจริงๆเพราะปีที่แล้วเราทำอย่างนี้เราเจอปัญหา ปัญหาคือเราให้สาขาไปแล้ว ท่านบอกว่าเด็กท่านไม่สนใจ นะครับเพราะฉะนั้น ก็ลองติ๊กดูสิครับจากการที่ท่านได้พูดคุยกับเด็กของท่านนะครับขอให้ท่านติ๊กแล้วเดี๋ยวตอนก่อนเที่ยงขอให้ท่านส่ง เพราะเดี๋ยวตอนเย็นเราจะเราจะบอกท่านเลยว่าเราจะให้โควต้าท่านอะไรบ้าง นะครับคณะไหนให้ท่านเท่าไหร่ ขอเรียนอย่างนี้ครับเรามีการรับนักศึกษาปีหนึ่งประมาณ เจ็ดพัน คน ปีนี้เราให้โควต้าประมาณ สองหมื่นห้าพัน เอ่อ สองพันห้าร้อย คน นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาสองร้อยโรงเรียนแล้วยังมีโรงเรียนเครือข่ายของเราอีกบางส่วนที่ยังไม่ได้เข้ามานะครับเราก็จะพยายามจะจัดสรรให้ท่านอย่างมากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะฉะนั้นแผ่นนี้หน้าหลังนะครับ ขอให้เขียนชื่อผู้ให้ข้อมูลด้วยถ้าเบอร์โทรศัพท์ได้ก็จะดีมากนะครับเผื่อจะโทรเช็คอาจารย์ได้แล้วก็ชื่อโรงเรียนด้วยนะครับว่าโรงเรียนอะไรอยู่ข้างบนนะครับอันนี้สำหรับเด็กปวชและเด็กมหก นะครับ ถัดไปอีกแผ่นหนึ่งครับจะเป็นหนึ่งทับสองครับ หนึ่งทับสองนี้จะเป็นสำหรับเด็กปวส นะครับเด็กปวสเนี่ยเรามีอยู่ประมาณราวๆประมาณยี่สิบกว่าหลักสูตร นะครับยี่สิบสาขาหลายวิชาเพราะนั้นสำหรับวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิทยาลัยเทคนิคหรือโรงเรียนอาชีวศึกษาเอกชนนะครับที่ท่านสนใจจะขอโควต้าปวสเรามีอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่า กว่ากว่าที่นั่งที่จะจัดสรรให้ท่าน ขอเรียนอย่างนี้นะครับ เจ็ดพัน ที่นั่งเนี่ยเป็นเด็กมัธยมประมาณ ห้าพัน ที่นั่งเป็นเด็กปวสซะ ราวๆ สองพัน ที่นั่ง นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้เราเราจัดสรรให้ท่านอยู่ประมาณสี่ร้อยก็ห้าร้อยฮะคร่าวๆคือห้าร้อยที่นั่ง นะครับอันนี้ก็คือ ท่านก็ต้องเขียนนะครับถ้าท่านจะเอาปวสด้วยท่านเขียน นะครับทีนี้ปวสเนี่ย เราจะเจอปัญหาอยู่อันหนึ่งนะครับ ปัญหาของเราคือว่าเนื่องจากทาง สำนักงานการอุดมศึกษาไม่ให้เราจัดหลักสูตรต่อเนื่อง เพราะนั้นหลักสูตรของเราเราจะเรียกว่าหลักสูตรเทียบโอน นะครับถ้าท่านดูมีคณะวิศวะ คณะวิศวะเนี่ยถ้าเป็นหลักสูตรเทียบโอนเนี่ยท่านจะมาเรียนอยู่กับเราเนี่ยถ้าจบปวสจะเรียนอยู่กับเราถ้าเรียนภาคปกตินะครับจะเรียนอยู่กับเราประมาณ สามปี เหตุผลต้องสามปีเพราะเราต้องได้ใบประกอบวิชาชีพวิศวกร ถ้าเด็กจบไปแล้วไม่ได้ใบประกอบวิชาชีพวิศวกรมันก็ไม่สมศักดิ์ศรีของการเป็นวิศวกรหากินไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้สำหรับคณะวิศวะเนี่ยถ้าท่านไปโรงเรียนท่านถ้าเด็กท่านถามจบปวส เทียบโอนเนี่ยถ้าเป็นภาคปกติเนี่ยนะครับใช้เวลาเรียนประมาณสามปี อันนี้ตลอดหลักสูตรนะครับ แต่ถ้าเป็นเด็กที่มาเรียนภาคเราเรียกภาคพิเศษคือนอกเวลา จะใช้เวลาเรียนประมาณสามปีครึ่ง นะครับสำหรับอันนี้นะครับจะเรียนประมาณสามปีครึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าโรงเรียนไหนท่านสนใจท่านก็ช่วยกรอกชื่อโรงเรียนแล้วก็ชื่อท่านให้ข้อมูลแล้วขอเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะครับเบอร์ผมไม่ได้เขียนเบอร์โทรศัพท์ไว้ เอกสารหมายเลขหนึ่งทับสองโอเคนะครับ ถัดไปครับเอกสารหมายเลขสองครับ สองแผ่นนี้ขอให้ส่งก่อนเที่ยงนะครับก่อนที่ท่านจะออกส่งหน้าประตูเลยนะครับส่งหน้าประตูข้างหน้า นะครับ ส่วนเอกสารที่เป็นสองทับหนึ่ง สองทับสองอะไรเนี่ยนะครับสองทับหนึ่งนี่เป็นใบสรุปว่าท่านขอคณะอะไรบ้างอันนี้ไม่ต้องส่งนะครับท่านท่านจะสรุปส่งวันที่ท่านส่งรายชื่อโควต้ามาให้เราเดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าท่านจะส่งโควต้ามาวันไหน นะครับ ส่วนสองทับสองนี้เป็นใบ ใบสำหรับสมัครรับโควต้า นะครับ ท่านจะแปลกใจนิดหนึ่งว่าทำไมมีคำว่าอันดับหนึ่งคณะอันดับหนึ่งคณะอันดับสอง เราห่วงงี้ครับเราห่วงว่าเราให้โควต้าท่านไปแล้วเนี่ย ท่านบอกว่า ฉันต้องได้โควต้านี้แน่นอนหรือเปล่า เนื่องจากปริมาณเยอะพอสมควรนะครับเราจะจัดสรร สมมติว่าห้องหนึ่งมันมีสามสิบวันนี้มาสองร้อยเอาสาขาเดียวเลยทั้งหมดสองร้อยเราก็จัดให้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่านให้ลูกศิษย์ท่านเขียนที่ว่า คณะยกตัวอย่างสมมติคณะวิศวะ ท่านเลือกสาขา วิชา โยธาเป็นอันดับหนึ่ง ท่านเลือกสาขาเครื่องกลเป็นอันดับสอง เราก็จะดูให้ท่าน ว่าเออถ้าไม่ได้ตรงนี้เราจะใส่ให้ท่านตรงนี้นะ แต่ท่านบอกว่าเอ้ยถ้าไม่ได้โยธาไม่เอาละอยากจะย้ายไปครุศาสตร์ คณะที่สองเป็นคณะครุศาสตร์สมมตินะฮะท่านก็เขียนสาขาที่เด็กท่านอยากได้อันนี้ให้เด็กเขาเขียนเองนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าเขาอยากได้คณะอะไรจริงๆนะครับเหตุผลที่ทำอย่างนี้เราไม่อยากให้เกิดความสูญเปล่าของการที่ส่งเอกสารมาแล้วหนึ่งเด็กไม่ได้สองมหาลัยไม่ได้เด็กตามความต้องการ สิ่งที่เราพบปัญหาคือว่าเกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโควต้าสละสิทธิ์ แล้วเราจัดที่นั่งไม่ทัน นะครับเราจัดที่นั่งไม่ทันผลกระทบเราก็มีผลกระทบต่องบประมาณแผ่นดินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่เขาคงขอความเห็นใจนะครับสำหรับท่านที่ที่ที่ ท่านอาจารย์แนะแนวทั้งหลายนะครับขอช่วยความกรุณานิดนึง นะครับอันนี้คือเอกสารหมายเลขสองทับสอง ทีนี้ท่านคงแปลกใจว่ามีปวชปวส สำหรับใบนี้เนี่ยใช้กับโรงเรียนอาชีวศึกษา ใบสองทับสองเนี่ยนะครับสำหรับโรงเรียนอาชีวศึกษา แต่ถ้าเกิดท่านเป็นโรงเรียนมัธยม นะครับท่านจะเป็นสองทับสาม นะครับท่านจะเป็นสองทับสาม โอเคไหมครับเพราะนั้นนี่คือทำความเข้าใจเอกสารนะครับเอกสารหมายเลขหนึ่งขอส่งก่อนเบรกก่อนเที่ยงนะครับก่อนเที่ยงเพื่อเราจะไปจัดสรรให้ท่านแล้วตอนบ่ายท่านจะได้รับโควต้าคร่าวๆไปเลย นะครับตอนก่อนท่านจะกลับ เราจะได้จัดสรรให้ตอนตอนช่วงที่ระหว่างท่านกำลังดูอะไรอยู่เราจะจัดสรรให้ท่านตรงนั้น โอเคนะครับมีประเด็นคำถามไหมครับ ผ่านนะครับ ครับนี่คือเรื่องเอกสาร ทีนี้ในถุงท่านจะมีเอกสารเยอะมาก นะครับเอกสารนั้นก็เป็นเอกสารแนะนำคณะต่างๆนะครับเดี๋ยวถ้าท่านมีเวลาอ่านหรือท่านจะเอาไปแจกเด็กท่านถ้าไม่พอท่านขอคณะเขาต่อได้อีกนะครับ คณะทั้งหลายเนี่ยจะอยู่บริการท่านอยู่รอบหอประชุมแห่งนี้นะครับถ้าท่านเดินออกไปตรงฝั่งฝั่งนี้นะครับฝั่งขวามือของผมเนี่ยนะครับจะเป็น แพทย์แผนไทยที่เขาโชว์อยู่เมื่อกี้เขาจะมีการนำเสนออะไรต่างๆด้วยเขาเรียนอย่างนี้นะครับแพทย์แผนไทยของเรานั้นถ้าท่านเป็นข้าราชการท่านเบิกได้ด้วยนะครับท่านมานวดตัวเบิกได้เรามีสถานที่บริการอยู่สองที่นะครับคือที่ราชมงคลธัญบุรีแห่งนี้กับที่รังสิตนะครับ ก็เหมือนกับวิทยาลัยแพทย์แผนไทยในสังกัดรัฐบาลทั่วๆไปเหมือนกันนะครับของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับซ้ายถ้าข้ามฝั่งไปหน้าหอประชุมอีกอีกข้างหนึ่งจะเป็นคณะบริหารธุรกิจและภาค ภาคอินเตอร์นะครับคือภาคภาษาอังกฤษคือสอนเป็นภาคภาษาอังกฤษจะอยู่ตรงนั้นนะครับส่วนด้านหน้าทางด้านลิฟต์ทางนี้นะครับทางด้านหลังท่านเนี่ยนะครับจะเป็นทุกคณะอยู่ที่นั่น ท่านอาจจะไปถามรายละเอียดกับคณาจารย์ที่อยู่ประจำบูธต่างๆได้นะครับอันนี้ก็ขอแนะนำเรื่องสถานที่และเอกสารภายใน ภายในภายในภายในถุงนั้นนะครับ ครับ วันนี้เนี่ยนะครับอยากจะเล่าคำว่าราชมงคลให้ฟังนิดหนึ่ง นะครับบางท่านเคยได้ยินราชมงคล ราชมงคลเยอะแยะไปหมด ประวัติที่มาของราชมงคลเนี่ยนะครับมาจากโรงเรียนอาชีวศึกษา มาจากวิทยาลัยเทคนิค นะครับสมัยก่อนวิทยาลัยเทคนิคมีเยอะแยะ นะครับเราเองได้แยกตัวมาเป็นเจเนอเรชันที่สองของอาชีวศึกษา เจเนอเรชันที่หนึ่งที่ออกมาจากอาชีวศึกษาก็คือพระจอมเกล้าสามแห่ง นะครับซึ่งวันนี้พระจอมเกล้าต่างคนก็ต่างเดินทางกันไปไกลแล้วนะครับ ราชมงคลแยกออกมาจากอาชีวศึกษาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ เอาสามเอายี่สิบแปดวิทยาเขตมาเป็นหนึ่งวิทยาลัย นะครับณวันนั้นเนี่ยเราเรียกว่าวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา นะครับเราเรียกว่าวิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวศึกษา นะครับ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวศึกษาเราถูกพัฒนามาเป็นสถาบัน เทคโนโลยีราชมงคลในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับอันนี้คือประวัติที่เรามีมา เราภูมิใจในประวัติของเราค่อนข้างจะมากเพราะเมื่อกี้ท่านอธิการบอกว่า เด็กของเราต้องเป็น hands on นะครับเพราะฉะนั้น เราก็เปลี่ยนชื่อจากวิทยาลัยเทคโนโลยีอาชีวศึกษามาเป็นสถาบันเทคโนโลยี ราชมงคล นะครับหลายท่านบอกว่าเอ๊ะแล้วราชมงคลทำไมไม่ทำปริญญาเอกล่ะไม่ทำปริญญาโทล่ะ สมัยนั้นเนี่ยเราถูกบังคับว่า ให้ทำแค่ระดับปริญญาตรีเท่านั้น เราเลยไม่มีโอกาสที่จะทำปริญญาโทปริญญาเอก จนกระทั่งปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับโทษทีนี่เขียนผิดนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ เราได้พรบแห่งใหม่อันใหม่ นะครับเป็นพรบของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล นะครับแบ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้งหมดสามสิบห้าแห่งออกเป็นเก้ามหาวิทยาลัย นะครับ ท่านก็จะได้เห็นชื่อคำว่าราชมงคลแล้วบางคนก็เห็นชื่อห้อยต่างๆเยอะแยะไปหมด หลายๆคนก็สับสน นะครับ สถานที่ที่เราตั้งเนี่ยเราแบ่งตามพื้นที่ นะครับถ้าที่ภาคเหนือเนี่ยเราเรียกราชมงคลล้านนา ดูแลตั้งแต่พิษณุโลกขึ้นไปต่างคนต่างบริหารนะครับไม่เกี่ยวกัน นะครับ ตรงทางด้านตะวันออก นะครับเราก็มีชื่อราชมงคลอีกอันหนึ่งเรียกว่าราชมงคลตะวันออก รวมทั้งอุเทนถวายด้วย ถ้าพูดถึงอุเทนถวายท่านคงรู้จักดี นะครับเพราะฉะนั้นพอพูดคำว่าอุเทนถวายเมื่อไหร่ท่านก็จะนึกถึงภาพราชมงคลเป็นภาพลบตลอด ขอเรียนให้ให้ทราบว่าเราแยกกันบริหารนะครับ เราแยกกันบริหาร นะครับ ท่านไม่ต้องห่วงว่าส่งลูกท่านมาแล้วจะต้องเจอปัญหาอะไรไม่ไม่ต้องห่วงนะครับเราอยู่ไกลบริเวณนั้นแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกันเราเป็นกลุ่มราชมงคลด้วยกันแต่ว่า บริหารคนละกลุ่มนะครับ ถ้าอยู่ตรงอยุธยาเราเรียกว่าราชมงคลสุวรรณภูมิ นะครับราชมงคลสุวรรณภูมิ แล้วก็ถัดลงมาจากอยุธยาเราเรียกว่าราชมงคลธัญบุรีก็คือที่เราอยู่แห่งนี้ ราชมงคลธัญบุรีนั้นมีอยู่สองแห่ง นะครับก็คือ ที่บริเวณธัญบุรีกับที่ปากทางเข้าเมืองเอกเราเรียกว่าศูนย์รังสิต อีกหน่อยเราจะเป็นที่บริการในระดับบัณฑิตศึกษาในระดับปริญญาโทปริญญาเอกซึ่งตอนนี้ปริญญาโทปริญญาเอกเราอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับอีกหน่อยเราจะมีตึก ถ้าใครอยู่แถวนั้นนะครับอีกหน่อยท่านจะเห็นตึกที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเขาจะเรียกว่าตึกหม้อสุกี้นะครับถ้าท่านเข้าไปในฐานทัพอากาศที่ถนน ข้างหลังเมืองเอกนะครับท่านจะเห็นตึก